สวัสดีครับพบกับสัญญาแฟชั่นนะครับผมวันนี้เจอกันในคลิปรหัสกอไก่ 3593 แจ้งรหัสคลิปด้วยนะครับผมเบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้ 0645480 999 วันนี้รีวิวชุดเดรสสั้นเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% ความยาว 37 นิ้ว หน้าผ้า 52 นะครับผมนะครับด้านล่างกว้างอยู่ที่นะครับ 60 นิ้วนะครับผมราคา 220 บาทนะครับผมนะครับหมายเลข 24 ครับสั่งซื้อตัวนี้นะครับผม แล้วก็เบอร์ 3 นะครับ ตามนี้เลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเบอร์ 4 สั่งซื้อตามเบอร์นะครับเบอร์ 4 ครับ นะ แล้วก็เบอร์ 6 ครับ ชุดเดรสสั้นผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% ทรงปีกค้างคาวเบอร์ 8 นะครับผม นะครับหน้าผ้า 52 นิ้ว ลูกค้าที่มีรอบอก 30 กว่าขึ้นมาใส่ได้นะครับเบอร์ 10 ครับ เบอร์ 11 ครับ เบอร์ 12 อุดหนุนได้นะครับผมสั่งซื้อโทร 0645480 999 เบอร์ 13 ครับ เบอร์ 14 เบอร์ 17 ครับ มีผู้ให้ด้วยนะครับผมมีผู้สวยๆเลยนะครับเบอร์ 18 นะครับ ชุดเดรสสั้นนะครับผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% เบอร์ 21 ครับผมเบอร์ 21 นะครับเบอร์ 22 ครับ เบอร์ 22 แล้วก็เบอร์ 23 นะครับผมก็อย่าลืมเบอร์ 24 ด้วยนะครับผมเบอร์ 24 นะครับอย่าลืมแจ้งรหัสด้วยนะครับผมรหัสกไก่ 3593 ขอบคุณครับสวัสดีครับ220 บาทนะครับผมนะครับติดตามคลิปหน้าครับ